ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใย มุทิตา
ประวัติส่วนตัว นางศิวาภรณ์เงินราง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ประวัติการศึกษา สำเร็จหลักสูตรผดุงครรภ์รุ่นที่ หนึ่งหกทับสองหก วิทยาลัยพยาบาลและผดุงครรภ์จังหวัดราชบุรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สุขศึกษา วิทยาลัยครูอุบลราชธานี หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต บริหารสาธารณสุข มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หลักสูตรพัฒนาบริหารศาสตร์มหาบัณฑิต พัฒนาสังคม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารสาธารณสุข มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ประวัติการรับราชการ นางศิวาภรณ์เงินราง บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ประจำสถานีอนามัยบ้านกาบิน อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี อัตราเงินเดือน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์สาธารณสุขสอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์สาธารณสุขสาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุขสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุขห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุขหก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเจ็ด ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสิรินธร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอ เจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุขเจ็ด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพไซ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอ นักวิชาการสาธารณสุขแปด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้าสู่ตำแหน่งใหม่ ตามบัญชีจัดข้าราชการพลเรือนสามัญ เข้าประเภทและตำแหน่ง สายงานและระดับตำแหน่ง ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในตำแหน่ง สาธารณสุขอำเภอ นักวิชาการสาธารณสุข ชำนาญการพิเศษ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล
หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
การฝึกอบรมและศึกษาดูงาน นางศิวาภรณ์เงินราง ผ่านหลักสูตรอบรมและศึกษาดูงานต่างๆ เช่น การรักษาพยาบาลทางวิทยุในท้องที่ห่างไกล การใส่ห่วงอนามัย หลักสูตรความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หลักสูตรผู้บริหารระดับต้น นักบริหารสาธารณสุขระดับกลาง ผู้บริหารระดับกลาง การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการภาครัฐ หรือ พี เอ็ม คิว เอ การพัฒนาศักยภาพ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ด้านบริหาร การจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข ระบบบัญชาการเหตุการณ์ และศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน สำหรับผู้บริหาร เป็นต้น บุคลิกส่วนตัว นางศิวาภรณ์เงินราง เป็นผู้บริหารที่มีลักษณะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง สนองตอบนโยบายผู้บริหาร และภาคีเครือข่ายทุกระดับด้วยความทุ่มเทขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี โดยมีความขวัญ คนตระการไม่ทอดทิ้งกัน เป็นหัวใจในการทำงาน และต่อไปนี้ คือภาพความประทับใจ ความทรงจำ ของนางศิวาภรณ์เงินราง ที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้บริหารสาธารณสุขโซนสอง ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในนามผู้บริหารสาธารณสุขโซนสอง
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไหมก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำชะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุแทนหรือจะเป็นหน้าแก่ สวยจริงแม่สาวจ วเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยเด่นงามรู้สาวท่า พนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแด้พี่ชายเอ่ยขันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมซองกะจังแม่นกามาวอนอยากสอนเสื้อขนำเดผมเจ้าเพกลางเอ่ย ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแด้พี่ชายเอ่ยขันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมซองกะจังแม่นกามาวอนอยากสอนเสื้อขนำเดผมเจ้าเพกลางเอ่ย กลางเอ่ยเจ้าคนผมเพกลางเอ่ย